กองเต้เซ็นร่วมทีมอัลอิติฮัด สี่ ปีรับค่าเหนื่อย สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน กูรูตลาดซื้อขายรายงานว่า เอ็นโกโล กองเต้ กองกลางชาวฝรั่งเศส เป็นแข้งรายล่าสุดที่ตบเท้าร่วมลีกลูกหนังซาอุดิอาระเบีย หลังเซ็นสัญญา สี่ ปี ร่วมทีมอัลอิติฮัดแบบไม่มีค่าตัว โรมาโนรายงานรายละเอียดของสัญญาว่า กองเต้จะได้รับค่าเหนื่อยรวม หนึ่งร้อย ล้านยูโร สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ในระยะเวลา สี่ ปี โดยมีค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ และสิทธิประโยชน์อื่นๆต่างหาก อัลอิติฮัดเริ่มเจรจากองเต้ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน ตอนนี้เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแถลงข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้น โดยกองเต้จะไปสมทบคาริมเบนเซม่ากองหน้าเพื่อนร่วมชาติที่เซ็นร่วมกับอัลอิติฮัดแบบไม่มีค่าตัว หลังหมดสัญญากับเรอัลมาดริดไปก่อนหน้านี้ กองเต้ค้าแข้งกับเชลซีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หลังย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ เป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง และมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และยูโรปาลีก อย่างละหนึ่งสมัยค่ะ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว มติชนออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ